สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube หญิงเฟร็นช์นะคะ วันนี้จะให้มาดูยอดฟักทองสวยๆค่ะ ยอดฟักทองสวยๆ เก็บมาจากสวนผัก เสร็จแล้วก็เอามาลวกค่ะ ลวกเสร็จแล้วก็จะเก็บเข้าช่องแช่แข็ง เพราะว่ากินวันนี้คนเดียวมื้อเดียวคงไม่หมดนะคะ นี่เลยค่ะ ลวกค่ะ เนี่ยชอบมากเลยเวลาที่ยอดฟักทอง มันจะมีลูกอย่างนี้ติดมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดฟักทองที่มีลูกอ่อนๆติดมาอย่างเงี้ย ชอบมากเลย เนี่ยชอบยอดลักษณะเนี้ย ลักษณะที่มีลูกติดมา ลูกอ่อนๆเนี่ย ชอบ ยอดสวยอะ่ะ เนี่ย เห็นไหมมีลูกอ่อนๆของลูกฟักทองติดมา เนี่ย ชอบมาก ยอดสวย ถูกใจ ได้แล้วเนี่ย พอดีใช้มือถือโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้ใช้ค่ะ ตั้งกล้องใช้มือถือ เดี๋ยวเราก็จะลวกอันนี้ต่อ ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ เราไม่มีน้ำแข็งเราก็ล้างด้วยน้ำเย็น ล้างให้มันหายร้อน น้ำนี่เย็นยิ่งกว่าน้ำในตู้เย็นอีกนะคะ ลวก ใช้มือถือกล้องอ่ะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง โอเค รวดเดียวหมดเลย เดี๋ยวมันเจอน้ำเดี๋ยวมันก็สลด ฤดูไม่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฤดู summer หมดแล้วนะคะ ฤดู summer อีก1อาทิตย์ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ จะกลายเป็นฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้อุณหภูมิตอนกลางคืน 10 องศาแล้วนะคะ หนาวแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะไปเคลียร์สวนผักให้หมดเลย เพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้ เก็บไว้เดี๋ยวผักเน่าช้ำตายหมด เพราะตอนกลางคืนมันอุณหภูมิ 10 องศามันหนาวมาก โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ